จุดไหนแก้จุดหนึ่ง ผู้ปกครอง
ครับ
กับครูจะต้อง มีความสัมพันธ์กันไหมระหว่างผู้ปกครองกับครูเนี่ยจะต้อง
ครับ
ช่วยกันไม่ใช่เป็นภาระคนใดคนหนึ่ง ถ้าลูกเขาต้องการ อะไรสนใจในเรื่องกิจกรรมอะไรที่เขาวาดฝันหรือ อยากจะเป็นนักกีฬาอยากจะเป็นนักดนตรีใช่ไหม
ครับ
อยากจะมีอาชีพเยอะแยะไปอย่างนี้นะอยากจะวาดภาพ
อ๋ออันนี้
คือจุดประกายเราก็มีครูที่มีความสามารถ
อืม
ใช่ไหมมีที่หลากหลายอย่างเงี้ยไหมอย่างครูไทยนี่ก็เรื่องของศิลปะเขาก็มืออาชีพอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
อย่างเกี่ยวกับด้านกีฬาเนี่ย ครูวิทยาก็ เป็นนักกีฬาฟุตบอลอาชีพใช่ไหม ก็ผ่านตรงนี้มา เรื่องดนตรี เขาก็ เป็นมืออาชีพเป็นอาชีพของเขาทุกวันนี้ใช่ไหม แล้วเขาก็มีความสามารถที่จะถ่ายทอดให้เด็กได้ถ้าเด็กสนใจในเรื่องตรงนี้ใช่ไหม แต่เพียงว่า ต่อไปนี้การที่จะรับ เด็กอ่ะผู้ปกครองต้อง มาคุยกันนะต้องมาช่วยกัน นะเด็กชอบอย่างเดียวไม่ได้ ผู้ปกครองต้องให้การสนับสนุนด้วยถึงเราจะรับเด็ก ส่วนตรงนี้มาเนี่ย
ครับ
แล้วก็เนี่ยถึงว่า เกี่ยวกับกีฬาซึ่งมันเป็นเรื่อง เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตประจำวันในเรื่องของ <coughs> ความเรื่องของสมรรถภาพความแข็งแรงของร่างกายอะไรตรงนี้ ก็เป็นการเก็บเด็กให้อยู่วันละชั่วโมง2 ชั่วโมงได้ผู้ปกครองก็สบายใจไหมเลิกเรียนแล้วเด็กอยู่ตรงนี้2 ชั่วโมงใช่ไหม
ครับ
สบายใจแล้วมันไม่ได้ไปไหนอยู่กับครู ถึงว่าอยากได้โดมได้ สนามอะไรนี่กำลัง เนี่ยจะต้องควบคู่กันไปตรงนี้นี่ให้ช่างเขาเขียนแบบให้แล้วนี่ว่าตอนสักบ่าย 4 โมงนี่เขาจะ เอารายละเอียดมาให้ แล้วจะได้หาวิธีการ สานฝัน อย่างครูวิทยาเนี่ยถ้ามีตรงนี้เขาชอบในเรื่องตัวนี้ แล้วเขาเก่งด้วยไหมที่เขา
ครับ
ไม่ใช่เราให้เด็กเล่นกีฬาอย่างเดียวดูรายละเอียดเด็กจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรเนี่ยเยอะแยะเลย นะที่บ้านงั้นมันเป็นข้อต่อ <coughs> ผู้ปกครองไม่ใช่ว่าจะตามใจเด็ก ยังไงก็ได้ ใช่ไหมมันมีกฎระเบียบที่ เราจะรับสมัครตัวนี้เด็กจะต้อง มีหน้าที่ในเรื่อง ภาระการเรียน ภาระที่ จะต้อง ช่วยเหลืองานบ้าน ในรายละเอียดต่างๆผู้ปกครองต้องต่อรองว่าอยากมาแล้ว หนูจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ที่บ้านให้ได้นะอย่างนี้นะถึงจะให้มาใช่ไหมอะไรเงี้ยมันเป็น เรื่อง ข้อต่อรองกันแหละที่จะสนับสนุนสิ่งที่เด็กเขาชอบใช่ไหม ตรงนี้ มันมีรายละเอียดเยอะแยะตรงนี้ งั้นการสมัครรับสมัครเด็กเราไม่ใช่จะรับง่ายๆต่อไปนี้เพราะว่าเราลงทุนหมดไปเยอะแยะแสนแล้ว มันไม่ประสบผลสำเร็จเพราะครูทำฝ่ายเดียว ผู้ปกครองไม่ได้มี ส่วนร่วมตรงนี้ ในระเบียบตรงนี้ก็เลย กำลังร่างช่วยคิดดูซิว่ามันจะแก้ไขอะไรยังไง